ครูครับผมเอาการบ้านมาส่งครับ
วางไว้ตรงนั้น
ตรงนี้ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ครับผม
มาโรงเรียนไม่เอาตามาด้วยเหรอ
เอามานะครับไม่งั้นเดินมาไม่ถูกครับ
ถ้าเอามาก็ต้องเห็นสิข้างล่างมีอะไร
ขยะครับครู
ก็ใช่ไงขยะเธอไม่คิดจะเก็บขยะเลยไงนายก้าว
เอ้าแต่ผมไม่ได้เป็นคนทิ้งนะครับ
ใช่เธอไม่ได้เป็นคนทิ้งแต่เธอก็ควรจะเก็บไหมเพราะว่าขยะมันก็คือขยะ
เอ้าแล้วทำไมครูไม่เก็บอะครับ
เอ้า เดี๋ยวนะ ครูเป็นครู ครูก็ต้องเก็บขยะเหรอไม่ใช่นักเรียนเหรอ
เอ้าก็ครูบอกว่าเราไม่ได้ทิ้งแต่เราก็เก็บได้แสดงว่าครูก็เก็บได้ครับ
นายก้าว เธอกำลังปีนเกลียวครูอยู่นะงั้นเธอไม่ต้องเรียกครูว่าครูเลย
จะดีเหรอเพ็ญศรี
นี่นายก้าวนี่ครูนะครูเปรียบเสมือนแม่ของเธอนะ
ครูแอบไปเป็นเมียน้อยพ่อผมตั้งแต่เมื่อไหร่
นายก้าว ไอ้